เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม วันนี้กับรอบเช้าครับมากันที่ข่าวแรกกับรายงานของ อี เอส พี เอ็น กับเรื่องของสองนักเตะประสบการณ์อย่างคาเซมิโร่และก็ราฟาเอลวารานโดยจากรายงานครับได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเก็บทั้งวารานและก็คาเซมิโร่ไว้กับทีมต่อไปหลังจากในช่วงก่อนหน้าทั้งสองรายนะครับมีข่าวลือมาตลอดว่าอาจโดนแมนยูไนเต็ดปล่อยออกจากทีมในช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงนี้เลยโดยเฉพาะกับในรายของวารานนะครับที่สัญญาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แล้วซึ่งหากเป็นแบบนี้ก็น่าจะมีการเปิดใช้ออปชั่นขยายสัญญาออกไปก่อนอย่างน้อยหนึ่งปีทั้งนี้กับรายงานเพิ่มเติมนะครับก็มีการเสริมไว้ว่ากับการที่แมนยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนใจเก็บทั้งสองรายไว้กับทีมต่อไปนั้นก็เนื่องจากว่าสโมสรอาจต้องรัดเข็มขัดครับและก็ไม่มีการเสริมทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้แต่สโมสรจะไปเน้นกับการปล่อยนักเตะส่วนเกินออกจากทีมให้ได้ก่อนโดยเฉพาะกับสองแข้งอย่างเจดอนซานโชซึ่งในตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีสโมสรไหนที่แสดงความสนใจเข้ามาอย่างชัดเจนส่วนในรายของดอนนี่ฟานเดอร์เบกตอนนี้ก็แค่รอตอบตกลงกับทางแฟรงก์เฟิร์ตทีมดังจากเยอรมันเท่านั้นครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของโซฟิยานอัมราบัตโดยวันนี้ครับรายงานจาก Daily Mail สื่ออังกฤษได้ออกมาระบุว่าทีมงานของแมนยูไนเต็ดไม่ค่อยปลื้มผลงานของโซฟิยานอัมราบัตมากนะครับทำให้หลังจากจบซีซั่นนี้มีแผนการส่งอัมราบัตกลับไปยังฟิออเรนติน่าและก็จะเป็นการเปิดทางให้เจ้าหนูคอบบี้ไมนูได้มีโอกาสลงเล่นมากขึ้นครับกับทีมในซีซั่นต่อไป ซึ่งกับรายงานเพิ่มเติมนะครับก็เสริมไว้ว่าทีมงานของแมนยูไนเต็ดมองว่าอัมราบัตนะเป็นกองกลางที่ดีคนหนึ่งครับแต่ด้วยสไตล์การเล่นที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับพรีเมียร์ลีกเท่าไหร่โดยเฉพาะกับเรื่องของความคล่องตัวทำให้ทีมงานของแมนยูไนเต็ดจึงมองว่าการจะซื้อขาดอัมราบัตเข้ามาร่วมทีมนั้นไม่น่าใช่ตัวเลือกที่ดีครับแถมด้วยพัฒนาการที่เห็นได้อย่างชัดเจนของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูที่มีอิทธิพลต่อการเล่นของทีมมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดก็ยิ่งทำให้สโมสรแทบไม่ต้องคิดให้มันซับซ้อนเลยครับแต่ทั้งนี้ทางแมนยูไนเต็ดก็อาจจะมีการมองหานักเตะในตำแหน่งกองกลางรายอื่นที่มีคุณภาพมากกว่าอัมราบัตเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งและก็เรื่องของ squad depth ของทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าเช่นกันครับมากันที่ข่าวต่อไปครับยังอยู่กับรายงานของ Daily Mail แต่มากันที่เรื่องของเซอร์จิมแรดคลิฟกันบ้างโดยจากรายงานนะครับได้ออกมาระบุว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการถึงการเข้ามาซื้อหุ้นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมแรดคลิฟภายในช่วงสัปดาห์นี้เลยครับอย่างไรก็ตามกับความเป็นไปได้ดังกล่าวนะครับก็ยังมีการระบุเพิ่มเติมไว้ด้วยว่าหากไม่มีการประกาศเรื่องการซื้อหุ้นของเซอร์จิมแรดคลิฟภายในวันศุกร์นี้คาดว่าการยืนยันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงปีใหม่แทนครับแต่จะไม่เกินกรอบเวลาของปีนี้อย่างแน่นอนและหลังจากมีการประกาศอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับการอนุมัติการเข้าถือหุ้นสโมสรของเซอร์จิมแรดคลิฟก็คาดว่าในกินเวลาไปอีกประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์เลยครับก่อนที่ขั้นตอนทุกอย่างน่าจะเสร็จสมบูรณ์กับเรื่องของเซอร์จิมแรดคลิฟยังไม่หมดเท่านี้นะครับวันนี้ยังมีอีกหนึ่งรายงานของทาง Daily Mail ที่ได้ออกมาระบุว่า หลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะมีการลดพนักงานบางส่วนออกจากสโมสรครับ เนื่องจากว่าบางตำแหน่งเนี่ยมันก็เกินความจำเป็น ซึ่งกับพนักงานในสโมสรแมนยูไนเต็ดณเวลานี้นะครับก็ถือว่ามากสุดแล้วในบรรดาสโมสรของศึกพรีเมียร์ลีกกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน ซึ่งกับตัวเลขพนักงานดังกล่าวนะครับก็มากกว่าทีมคู่ปรับหลายๆทีมอย่างเช่นลิเวอร์พูลที่มีพนักงานประมาณ เก้าร้อย คนเท่านั้น ในขณะที่สเปอร์แมนซิตี้และก็รวมไปถึงอาร์เซนอลมีพนักงานไม่ถึง แปดร้อย คนด้วยซ้ำครับ อย่างไรก็ตามครับกับข่าวลือนี้ทาง Daily Mail ก็ยังมีการเสริมไว้ด้วยนะครับว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ว่าเซอร์จิมแรดคลิฟจะมีอำนาจมากเพียงใดครับในการเข้ามากำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านพนักงานที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากว่าตัวเขาน่ะถือหุ้นเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของรูดี้กาเลตินักข่าวดังชาวอิตาลีซึ่งจากรายงานครับมีการระบุว่าเอริค เทนฮากได้ร้องขอให้สโมสรอย่างน้อยให้ดึงตัวเซนเตอร์แบ็กมาให้เขาหนึ่งรายในช่วงตลาดมกราคมนี้โดยคนที่เขาอยากได้นะครับก็คือชองแคลร์โตดิโบกองหลังตัวเก่งจากสโมสรนิสซึ่งกับดีลนี้ครับทางเทนฮากก็อยากจะได้ตัวโตดิโบเข้ามาในตลาดรอบนี้เลยเพื่อทำความคุ้นเคยกับทีมตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างมั่นใจกับคุณภาพของกองหลังรายนี้มากครับเพราะว่าได้เล็งไว้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วอย่างไรก็ตามครับทางรูดี้กาเลติก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยนะครับว่าสเปอร์เป็นอีกหนึ่งสโมสรครับที่กำลังเร่งการเจรจากับกองหลังตัวเก่งวัยยี่สิบสามปีรายนี้เช่นกันและก็มีความคืบหน้าไปมากด้วยนะครับหลังจากมีการติดต่อกับเอเย่นของนักเตะไปแล้วด้วยมากันที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของพอลอินส์อีกหนึ่งอดีตกองกลางของกองทัพปีศาจแดงเรานะครับซึ่งทางอินส์ได้ออกมาพูดถึงการเสริมทีมของแมนยูไนเต็ดกับช่วงตลาดรอบมกราคมที่จะถึงนี้ว่ามีนักเตะฝีเท้าดีในเวทีเกาโชซีเรียอาที่เหมาะสมในการย้ายมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดอยู่หลายรายเลยครับโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าด้วยแล้วที่เป็นปัญหาของทีมอย่างหนักเพราะว่ายิงกันแทบไม่ได้เลยในลีกโดยพอลอินส์นะครับได้ออกมาให้ทัศนะกับเรื่องราวดังกล่าวว่าเลาตาโรมาร์ติเนสกองหน้าของอินเตอร์มิลานแล้วก็วิกตอร์โอซิมเฮนกองหน้าจากนาโปลีผมคิดว่านี่คือสองกองหน้าที่น่าจะเหมาะกับเวทีพรีเมียร์ลีกอย่างมากเลยล่ะโดยเฉพาะกับในรายของโอซิมเฮนที่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับเจ้าของทีมนาโปลีและกับเรื่องนี้อาจทำให้เขาน่ะตัดสินใจย้ายออกมาทั้งเลาตาโรมาร์ติเนสและก็วิกตอร์โอซิมเฮนคือยอดกองหน้าของเวทีเกาโชซีเรียอาแต่เมื่อมองกลับมายังพรีเมียร์ลีกผมคิดว่าดาร์วินนูนเยสของลิเวอร์พูลและก็รัสมุสฮอยลุนของแมนยูไนเต็ดไม่ใช่ตัวจบสกอร์ที่ดีนักซึ่งคุณภาพของทั้งสองน่ะแตกต่างจากเลาตาโรมาร์ติเนสและก็วิกตอร์ซิมเฮนอย่างชัดเจนอีกหนึ่งกองหน้าจากเกาโชเซเรียที่ผมคิดว่าก็มีคุณภาพไม่ต่างกันก็คือโดเมนิโกเบราดีกองหน้าจากซาซูโอโลซึ่งเขาเล่นปีกขวาอยู่เป็นประจำและเขาน่ะมีคุณภาพมากจริงๆนะซึ่งกับสถานการณ์ในแผนเกมรุกของแมนยูไนเต็ดที่ไม่มีกองหน้าที่สามารถเป็นตัวจบสกอร์ได้ดีมากนักเนื่องจากทั้งอองโตนีมาซิยานมาคัสแรดฟอร์ดและก็รวมไปถึงรัสมุสฮอยลุนแทบจะไม่ได้ยิงประตูเลยในลีกให้กับทีมในซีซั่นนี้แต่ในความเป็นจริงเมื่อคุณเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณเป็นสโมสรใหญ่แน่นอนว่าคุณต้องมีกองหน้าที่ยิงให้ทีมได้อย่างน้อย ยี่สิบห้า ประตูต่อซีซั่นหากว่าทีมอยากจะประสบความสำเร็จถ้วยใดถ้วยหนึ่งซึ่งกับซีซั่นก่อนแมนยูไนเต็ดมีมาคัสแรดฟอร์ดที่ยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำถึง สามสิบเอ็ด ประตู และสิ่งดังกล่าวนั้นก็ทำให้แมนยูไนเต็ดคว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จแถมมีแชมป์คาราบาวคัพติดมืออีกด้วย นี่แหละคือความสำคัญของกองหน้าที่ต้องยิงประตูให้ได้ นอกจากนี้นักเตะอีกหนึ่งรายที่ผมก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับแมนยูไนเต็ดนั่นก็คือนิโกโลบาเลรากองกลางตัวรับจากอินเตอร์มิลานซึ่งผมคิดว่าเขาเน่ะเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่มันก็น่าแปลกใจนะ เพราะว่าเขาเน่ะแทบไม่เคยมีข่าวลือกับแมนยูไนเต็ดเลย มากันที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของทางแฟรงค์แม็กอเวนี่อดีตกองหน้าของทั้งเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็แอสตันวิลล่าซึ่งปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์ให้กับทางทอล์กสปอร์ตสื่ออังกฤษนะครับโดยครั้งนี้เขาได้ออกมาวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของอองโตนิมาร์ซิยานว่าห่วยแตกสิ้นดีแถมก็ยังเป็นนักเตะที่ไม่คิดจะต่อสู้เพื่อตราสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยแม้แต่ครั้งเดียวด้วยครับโดยแฟรงค์แม็กอเวนี่ได้ทัศนะดังกล่าวผ่านทางทอล์กสปอร์ตเอาไว้ว่าเขาสอบไม่ผ่านเลยเขาไม่มีความซื่อสัตย์กับอาชีพของตัวเองอย่างสิ้นดีมีครั้งหนึ่งเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนเขาเคยทำได้ดีนะแต่มันก็เป็นอดีตไปแล้วและผมก็เห็นด้วยกับรอยคีนนะผมเห็นว่าเขานะพูดถึงมาซิยานสักอย่างหนึ่งนี่แหละและคีนก็รักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆด้วยถึงแม้เขาจะไม่ชอบนักเตะคนนี้มากก็ตามสิ่งที่รอยคีนบอกไปแล้วไม่มากก็น้อยผมคิดว่ามันเหมือนกับที่ผมคิดเลยนะและก็เช่นเดียวกับบรูโน่ เฟร์นันเดสด้วยอองโตนี่มาซิยานไม่มีความเป็นนักสู้และหากว่าเขาไม่สู้เพื่อแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นสโมสรของเขาเมื่อเป็นแบบนี้แล้วการจะเล่นในบ้านหรือว่าการเล่นนอกบ้านถ้าไม่ต้องคิดเลยว่าเขานะแค่เล่นๆไปเขาไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม